บัดนี้วันที่17มกราคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่15ที่ข้าพเจ้านางสาวอวิกาหมดชังขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระิริตและมนต์ต่างๆ oui. ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อ,จอในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเอสาธุบทสวดชุมนุมเทวดา บทที่1สมันตาจักกะวาเรนสุอัตตราคชันตุเทวตาสัทธรรมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัขโมคขทางสัเคเกกาเมจะรูเปคิริสิขารตเตจันตะลิเควิมาเีทีเประเถจะคาเมตะรุวะนะคะหะเนเคหวะวัตถุไมหิเขตเตภุมมาจยันตุเทวาชะละาลัทธะลั วิสเมยักขันทัพพนาคาติทตาสันติเกยังมุนิ วะระวัจนางสาธโวมสุนันตุธรรมสวนาการโลอยัมพันตาธรรมสวนาการโลยัมพันตาธรรมสวนาการโลอยัมพันตาบทที่สองบทบูชาภะรตนาตายอิมินาสการเรณะพุทธังอภิพูชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิพูชยามะอิมินาสกาเรณะสังฆังอภิพูชยามะบทที่สามบทกาภพรตนาตายอรหังสัมมาสัมพุทโตภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตพคะกวะตาธโมธรมังน,งนาาัมสามิสุปฏิปันโนพคะกวะโตสาวกาสังโฆสังฆนัมมิ บทที่4บทสวดนมัสการสิทธิค่าฐานนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตรสระณะคัมะนะปาฏะพุทธังส,สรณ ah ังคะสมาม anyway. ิทำมังสรณังคะสามิสังฆังสรณังคะสามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคะสามิทุติยัมปีทำมังสรณังคะสามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคะสามิตติยัมปิพุทธังสรณังคะสามิตติยัมปีทำมังสรณังคะสามมิิิตตยัป ขังสถานกษังริย์นิบทที่6บทสวดสัจจะกิริยาคาถานทตถมีสรณังอัญญภูโทมีสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมนโหตุสัพพทานนัตมีสรณังอัญญธรรมโมมีสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมนโหตุสัพพทานนัตมีสรณังอัญญสังโฆมีสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมนโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสพคะวาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาตระนาสัมปัโนโนสุขโตโลกะวิทูนันุตตโรปุริสธรรมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธพคะ 8, มมวาติบทที่แปดธรรมานุสติสวะขาโตพคะวัตาธัมโมสันติติโกอลกาลิโกเอหิปัสสิโกุลกันายกิกปปจ,จตังเวริตะโพวิญญูหิติบทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปนันโนพคะวัโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนพคะวัโตสาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนพคะวัโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภพระาวกสังโฆ ที่ทางจัตาริปุริษัยุคานิอัดทางบริษัทปุกคาาเอสะปพะกวาโตสาวกสังโคอางุนโยปาหุนานโยทักกิเนโยอันชลีการณิโยอนุตรังปุญญะเขตตังโรกัสสติ บทที่10บ,บทรัตนสูตรธานียาภูตานิสมาคตานิภุม,มานิวายานิวะอันตะลิเตสเพวะภูตาสุมาณาะวันตุอัโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสเพเมตังกะโรธะมานุสยาปชายะทิวาจะระโตจะหะรันติเยภะลิงตัสมาหินีรักขะขะทะาอัปปมาตา ยังกิจิวิตตังอิทาวาหัวรังวาสเคสุวายังรัตนนางปณีตังณน,นมสัมมังอัติตถาคเตนะอิทัมปิพุเทรัตนางปณีตังเอเตนะสะเจนะสุว,วติหตุใช้ยังวิราคังอะมะตังปณีตังยะทัชชาสกยะมุนีสัมหิโตนะเตนะ ธรรมเณสัมมาทิจติธรรมปิธรรมเณรตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโมตุยัมพุทธเศโผปริวันนะอิสุจิงสมาธิมามานตริการยะมาหุสมาธินาเตนะสสะโมนะวิชติธรรมปิธรรมเณรตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโตุเยปุคลาอัตสตังปัสถาจตาริเอตานิยุคานิหนติเอทะขิเนยาสุ คัตสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพลานิอิธามปิสังเกตระตนางปนิตังเอเตนะสจเจนะสุวติหงตุเยสุปยุตตามะนาัสาทัธเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสนาหิเตปติปัตาอามตงวิคยะหะ ลัทธามุธานิพุตติงปุชามานาอิทัปปิสังเครัตนาปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยะถินทขีโลปะทวิงสิโตสิยาจะตุมภะจะตุภิวาเตภิอสัมปะกัมปิโยตถูปะมังสัพปูริสัมวัฒามิยวอริยสัจจานิอัคเวจะปัสสติอิทัปปิสังเครัตนาปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทศิตานิกิจาปิเตหนติพูสัปมัตานะเตพะวังอัตธรรมะมาทิยันติอิทามปิสังเกตัตนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตท่หนตุสหาวัสะทัสนะสัมปทายะตยยสูธังมาชาัยตาเพวันติสก,กายะทิฐิ วิจิกิตชิตันจะศีละพะตางวาปิยทัตหิกิตจิตจะตูหะปาเยหิจะวิปปมุตโตชะจาพิธานานิอทัพโพกาตุงอิธัมปิสังเคระตานังปนิตาเอเตนะสเจนะสุวัติหงตุกิจจาปิโสกัมมากะโรติปาปะกังกาเยนะวาจายุทะเจตาสาวาอะ ทัพโพโสตสะพระธิชายอาอทัพพตาทิตปะทัส,สะอุตาอิธรรมปิสังเกตตันางปณิตังเอเตนะสัจเจนะส,ว,นสวัติโหตุวนบปะคุมเพยะถาพุสิตะเคคิมหานะมาเสปะถักมัสมีคิมเหตตาถูปะมัง ธรรมวรังอเทสัินิพพานะฆามีงปะระมังหิตายอิดามปิพุทเทรัะตะนังปณิตังเอเตนะสจเจนะสวัธิโหตุวะโรวรันยูวระโทวะราหะโรอนุตตโรธรรมวรางอเทสัยอิทามปิพุทเะรัตนังปณิตังเอเตนะสเจน,นะสวัธิโหตุกีนางปุรานางดะวังนัติสัมภวังวิรัตจิตายติเกต พระวสสมิงเตขีณพีชาอาวิวรุณหิสันธานิพันติทีรายฐายปะทีโปอิธรมปิสังเคะตระนางปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัตทีโหตุยานีทะพุตานิสมาคตานิปุมมานิวายานิวะอันตะลิเคตถาคตางังเทวะมนุษย์ปูชิตังพุทธัรรมนะมัสสามะสุวัตทีโหตุ ยานีทาภูตานีสัมมาคตาณีภูมมานิวายานิวะอันตะลิเคตทาคตังเทวะมนุสสะปูชิตังธรรมังนะมัสสามะสุวัตทิโหตุยานีทาภูตานีสัมมาคตาณีภูมมานิวายานิวะอันตะลิเขตทาคตังเทวะมนุสสะปูชิตังสังคังนะมัสสามะสุวัตทิโหตุบทที่11อาตานติยปริบบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวิวัชิโต ัพเพเวระมะติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสพิติโยวิชัชันตุสัพโรโควินาสตุมาเตภวะภาวะวันตะปลายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทนาสีลีสนิจจามุธาปจัยยะโนจตารโรธรรมาวตันติอายุวันโนสุขังพระลังบทที่12อาทิตตะปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมยังปะขวาคั ยาอย่างวิหรติคะยาสีเสสัติงพิขุสะหัดเสนะตันตะรโคภะควาพิกุอามันเตสิสพังพิขเวอาทิตตังกิจจะพิกเวสพังอาทิตตังจากขูมพิกเวอาทิตตังรูปาทิตตังจักขูวิญญาณงอธิตตังจากขุสัพพสโสอทิตโตยังปิทางจากขูสัมภัสสปัญญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวะ อทุกขมัสุขังวะตามปีอะติตังเกนะอะติตังอะติตังราคัตขินาโทสะขินาโมหะขินาอธิตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปะริเทเวหิทุเขหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิอะิตังติวธามิโสตังอะติตังสัทธาอะติตาโสตวิญญาณังอะิตังโสตสัมภโสอะติตโตยัมปิทางโสตสัมภสปัญญาอุปัชติเวทายังสุขังวาทุกขังวาอทุก ขะมะสุขังว atte, าตัมปิอริตังเกนะอริตังอะริตังราคัตินาโทสะกินาโมหะกินาอริตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิอะริตังติวทามิข่นางอะริตังคันธาอะริตตาคานวิญญาณังอะริตังคานสัมภะโสอะริตโตยมิทางค่นสัมภะสปัญสยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะุขังมะสุขังวาตัมปีอะริตังเกนะอริตังอะริตังราคัติน well ตาโทสักินา โทหักคินาอริตังชาติยาชารามราเนนะโสเหิีบริเทเวหิหีทุเขเหิีโทมานาเสหิีอุปายาเสหิีอริตังติวะธามิสชิวะหา ชิวะหาอธิตตาราสาอธิตตาชิวะหาวิญญาณังอธิตตังชิวะหาสัมภสโสอธิโตยังปิดังชิวะหาสัมภัสปัญญาอุปัชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอรุขะมาสุขังวาตัมปีอธิตังเกณะอธิตังอธิตังราคัตขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอธิตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริ เทเวหิทุเขหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวะรามิกายโยอาทิตโตโผฏฐัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโซอาทิตโตยัมปิทางกายสัมผัสสปัญยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคักคีนาโทสักคีนาโมูหกคีนาอาทิตตังสาติยาชะรามะระเนนะโสเกหิบริเทเวหิทุเขหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวะรามิ มโนอาทิตโตธรรมาอาิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมพัสโสอาทิตโตยามปิทางมโนสัมพัสสังสัญญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขังมัสุขังวาตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสากินาโมหะกินาอาทิตตังชาติยาชรามะรัเณนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวะรามิเอวังปัสสังพิกาเวสุตตวะอริยะสาวะโกจักขุสัมมิปินิพินติ รูเปสุตินิพินทัติจักขวิญญาเนปินิพินทติจักขูสัมพเสปินิพินทตติยังมีทางจักขูสัมภาสปัญญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะรุค่ะมะสุขังวาตัสมีปินิพินทติ โสตสมิงปินิพินทติสัตเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมภาเสปินิพินทติยำปิทางโสตสัมภาสปัญยาอุปัชติเวทายตังสุขังวะทุกขังวะอทุขมาสุขังวะตาสัมิงปินิพินทติคานัสสมิงปินิพินทติ คันเทสุปินิพินทติคานาวิญญาณนปินิพินทติคานาสัมภเสปินิพินทติยัมปิทางคานาสัมภสปัญเสียอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะุขามาสุขังวาตัสมีปินิพินทติชีวหายาปินิพินทติรัเสสุปินิพินทติชีวาวิญญาณนปินิพินทติชีวาสัมภเสปินิพินทติยัมปิทางชีวาสัมภสปัญเียอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะุขามาสุขังวาตัสมีปินิพินทติกายมสมีปินิพ วิญญาณในปินิพินทติกายสัมพัสเสปินิพินทติยัมีทางกายสัมผัสสปัญญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวะทุขังวะสุขังวะตาสมิงปินิพินทติมะนัสมิงปินิพินทติทำเนสุปินิพินทติมโนวิญญาณในปินิพินทติมโนสัมพัสเสปินิพินทติยัมีทางมโนสัมผัสสปัญญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวะอะทุกพระมะสุขังวะตาสมิงปินิพินทติ นิพพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตะสมิงวิมุตตะมีติยานังโหติขีณาชาติวุสิตังพรม,มจริยังกตังกรณนิยังนาปรารังอิทัตาญาติปชานาตีต,ติอิภะมะโวจะภะควาอันตะมะนาเตภิกขุภะควะโตภาสิตังอภพินันทุงอิมัสมินจากปะนะเวยากะระยัสมิงพัญญามเน ตัดสะพิคูสหัสหสหะัสสัสสนุปายทายะอะสะเวหิจิตตานิวิมุตติบทที่13อน,นันตลนักษณสุตัง เอวังเมสุตังเอกังสัมยังพระขวารภารานสิยาวิหารติอิสิปตเนมิคะทาเยตันตระโขพระขวาปัญจวัคีเยพิขุอามันมาเตสิรูปังพิกเวอนัตตารูปังใจหิทังพิกเวอัตาอภะวิสระนัยทางรูปังอภาทายาสังวรเตยยลับเพทะจะรูเปเอวังเมรรปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยะสมาจะโขพิกเวรูปังอนัตตตัสมารูปังอภาทายาสังวรตินะจะรับ พัติรูปเปอวังเมรูปังโหตูอวังเมรูปังมาอะโหศีติ <c oughs> เวทนาอนันตาเวทนาจะหิทางพิกเวอัตาอภวิสสะนหิทาง <c oughs> เวทนาอนาภา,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 าทา,ายะสองวัดเตยยรละเพธาจะเวทนาะเอวังเมเวทนาโหตเอวังเมเวทะ นามาอะอโหสิติยัสมาจาโภภิกเวเวทนาอนันตาตัสมาเวทนาอาภาทายะสังวรต,ตินสจรพัติเวทนายะเอวังเมเวทนาหตุเอวังเมเวทนามาอาโหสิติสัญญาอนันตาสัญญาจะหีดังภิกเวอัตาอาภาวิสะในทางสัญญาอาภาทายะสังวตเตยยาละเพธาจะสัญ ยาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสิติยัสมาจโคพิกเวสัญญาอนันตตาตัสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตตินาจารพัติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสิติสังขาราอนันตตาสังขาราจะหีทังภิกเวอัตาอาภวิสังสุในทิทางสังขาราอภาทายะสอมวัตเตยุง และเพเทจะสังคารสุเอวังเมสังคาราหัวตัวเอวังเมสังคารามาอหิสุนติยสมาจะโผกาวเวสังคาราอนัตตาตาสมาส,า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 สังคาราอาภารายะสงวตันตินาจะรพติสัง คาเรโสเอวังเมสังคาราโหตุเอวังเมสังคารามาอะหีสุตติวิญญาณังอนตัตตาวิญญาณังใจหิทางพิกาเวอัตตาอภาวิสสตไนยิทางวิญญาณังอภภาทายังสังวัตเตยาลพาิทะจะวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอะโหสีติยาสมาจะโหพิกาเว วิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภาตายยสังวัตตินาจะลัพพติวิญญาณเมเอวังเมวิญญาณังหงตัวเอวังเมวิญญาณังมาเอาหงสิติต่างกิงมันยะธาพิกเวรูปังนิจังวาอนนจังวาวาติอนนจังพันเตยำปนานิจังทุกขังวาตางสุขังวาติทุกขังพันเตยงปนานิจังทุกขังวิปะรินามะทำมังกลังหุตังสัมมนุปสิตุงเอตัมมามาเอโสหะมัสมีเอโสเมอัตติโนเหตตต่างพันเต ตังกิงมัญญะธาพิะเวเวทนานิจาวาอเนจาวาติอเนจาะพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปะริณามะธรรมมังกรังนุตังสะมนุปสิตงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสเมอตาดิโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะธาพิฆเวสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจาันพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง พันเตยงปนานิจังทุกขังวิปริณามาทรมังกรลางโตังสามนุปสิตตงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสเมอตตาดิโนเหตังพันเตตังกิงมันยะทาพิกเวสังขารานิจาวาอเิจาวาติอนิจาาพันเตยงปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพำพันเตยงปนานิจังทุกขังวิปริณามาทรมังกลังโตังสามนุปสิตตงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสเม อัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาถะพิกาเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยังปานานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภาพันเตยังปานานิจังทุกขังเวปปะรินามะธรรมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุเอตังมะมะเอโสหะมะสหมิเอโสหมิอตตาติโนเหตังพันเตตัสสมาติหะพิกาเวยัง กิจิรูปังอตีตานาคัตปัปจุปันนาอชตังวาภิภิภาวาโอราลิกงวาสุขุมาวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติกเวาสะพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสวีนะเนโสอตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญายาธัพพังยากาจิเวทนาอตีตานาคัตปัปจุปันาอชตวาภิภิภาวาโอราลิกาวา สุคุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสภาเวทนาเมตังมะมะเมโสหะมัสมินะเมโสอัตตาดีเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายาธัตพังยากากาจิสัญญาอติตานาอติตานาคตปัจจุปนาอัชตาวาภัยิตภาวะโอราริกาวาสุคุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกเวาสภาสัญญา เนตังมะมะเนโสหะมะสเมนะเมโสอตตาติเอวะเมตมังยะถาภูตังสัมปัญญายาทัทพังเยเกศิสังขาระอติตานะขะตะปัจจุปนาอชตตวาอชตตาวาพะหิทธาวา,า,า,วาโอราริกาวาสุกุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมะสเมนะเมโสอตตาติ เอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัทพพังยังกิตจิวิญญาณังอติตานังคัสปัจจุปันนางอชตังวาพะหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังวิญญานังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเนโสอัตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัทัพพังเอวังปสังพิกะเวสุตะวะอริยสาวโกรุปสัมิงปินิพินทติเวฏ เวทนายปินิพินทติสัญญายะปินิพินทติสังขารเรสุปินิพินทติวิญญาญาสงปินิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตมิงวิมุตตะมีติยานังโหติขีนาชาติอุสุสิตังพรหมจริยังกตังการณียังนาปะรังอิทธตาญาติปชานาตีติอิทามะโวจะพคะวาอันตะ มะนาปันจวัคิยาพิกขูภควะโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมินจปะปนะเวยากะระยัสมิงพันยะมาเนปัญจวัคคียานังพิกขูนางอานุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุจจิิสุติ